สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปอจะมาทำขนมปังไข่ชีสนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมกันนะคะ มีขนมปัง ชีส เนย ไข่ไก่นะคะ เราเตรียมขนมปังนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาผ่าครึ่งนะคะ หรือใครจะใช้ทั้งแผ่นก็ได้ ไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด2ฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน พี่ปอจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ และใส่เนยลงไปค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเนย ให้ใช้น้ำมันก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเทไข่ไก่ลงไปนะคะ ขนมปังค่ะ แล้วเราก็กลับด้านนะคะ ทำทั้ง2แผ่นเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วเราก็กลับด้านเลยค่ะ เราอย่าให้ไข่สุกเกินไปนะคะ อันนี้จะสุกเกินไปนิดนึง ทำให้มันพับยากนิดนึงค่ะ ต้องแบบว่านิ่มๆนิดนึงนะ พับทั้ง4มุมเลยนะคะ เพื่อความสวยงาม เผื่อใครเอาไปทำขายก็ได้นะคะ เพราะว่าอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คือไข่มันจะสุกเกินไป มันจะทำให้พับยากค่ะ เราใส่ชีสแล้วก็ใส่ซอสนะคะ ใครสามารถเพิ่มมายองเนสก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ไฟต้องอ่อนมากๆนะคะ ไข่มันจะได้ไม่สุกเร็วเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จัดให้มันแบบสวยงามนิดนึง เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไว้กินกับ ซอสพริก ซอสมะเขือ หรือว่ามายองเนสก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะ เป็นชีสเยิ้มๆนะคะ เราสามารถเพิ่มชีสได้อีกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินใช่ไหมคะ ลองทำกันดูเลยนะคะ